แจ็คกี้ส่งสารถึงเจ๊กุ้ง แม่ของเกรทวรินทร์หลังประกาศตามหาลูกสะใภ้คนโต เดินหน้าขายขนมจีบพระเอกหนุ่มหล่อคมเข้มเกรทวรินทร์มาได้สักพักแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยสายฮาอารมณ์ดีอย่างแจ็คกี้ชักลีนที่มักจะหยอดและเตาะหนุ่มเกรทออกสื่อให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยๆอย่างล่าสุดหลังจากที่เจ๊กุ้งแม่ของเกรทวรินทร์ได้ออกมาประกาศตามหาลูกสะใภ้คนโตพร้อมเตรียมทองคำหนักถึงสี่สิบบาทไว้ต้อนรับแล้วนั้นก็มีบรรดาสาวน้อยใหญ่แห่คอมเมนต์ยื่นใบสมัครกันยกใหญ่เช่นเดียวกับสาวแจ็คกี้แจ็คลีนที่งานนี้เธอก็ไม่พลาดลงสนามชิงตำแหน่งลูกสะใภ้ด้วยอีกคนแจ็คกี้ชัคลีนก็ได้เผยคลิปแนะนำตัวและโปรโมตตัวเองแบบจัดเต็มว่าทั้งเก่งเรื่องการค้าขายและชื่นชอบการใส่ทองโดยภายในคลิปสาวแจ็คกี้ประโคมมาแบบจัดหนักจัดเต็มทั้งสร้อยแหวนนาฬิกาพร้อมกันนี้สาวเจ้าก็ยังได้เผยแคปชั่นกำกับว่าสารถึงเจ๊กุ้งเริ่มเลยเริ่มลงสนามห้างทองหวังเงินกุ้งเอ้ยหวังเงินไทยค่ะแม่กุ้งสะใภ้หล่มสักห้างทองหวังเงินไทยซึ่งหลังจากที่สาวแจ็คกี้ได้เผยคลิปดังกล่าวไปแล้วนั้นก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวคอมเมนต์เชียร์กันอย่างจำนวนมากทั้งสวยทั้งฮาขนาดนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่กระหน่ำกดไลค์กันสนั่นแถมยังคอมเมนต์เชียร์ให้หนุ่มเกรทนั้นรีบๆใจอ่อนเปิดใจให้สาวแจ็คกี้จีบเป็นแฟนให้สำเร็จกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว